ถอย ถอยไปเลย ไปเจ้าไปซ้อมวิ่งซ้อมวิ่ง ซ้อมวิ่ง สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชมจอมป่วนกันนะครับเวลากวาดขยะนะครับ ตอนนี้เริ่มอารมณ์เสียแล้วครับเริ่มอารมณ์เสียแล้วมาชมกันนะครับแม่ๆที่ครับ
ถอยถอย ถอยถอยว่าปวดขยะ นี่ ลงปากอีกแล้ว ถึงมันไล่อีกแล้ว ไปเออ อุ้ย ดีเด้ดีคนเด้อ ไม่พอหนาอะไรมือบอกทุกวันบอก เออ ไอ้ปากถึงไล่ ว้าวว้าวคนคนทำงาน ถอยถอย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ถอยเลย ถอย เนี่ยตีน่ะ ถอยถอยเลย ถอยถอย ทุกคนถือเรียกไป ถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย ถอยเลย ถอย ถอยไปเลย เฮ้ย ไปเจ้าไป ไปเลยไปเลยอุ้ย อุ้ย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  โอ้ยบังโอ้ยบัง เฮ้ย เดี๋ยวเป่าปากสิเบิ่งเป่าปาก เป่าปากให้ยัง
เดี๋ยวผมจะต้องตัดที่ต้นของ
อุ้ยสู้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  เอา นี่เบิ่งให้แม่พี่เบิ่ง ดูนะครับแม่พี่ความสูงของจันเจ้านะครับ เฮ้ย มานี่เร็วมานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปจับไปไป ไปจับไป ไปไปเร็วไปเร็วซ้อมวิ่งซ้อมวิ่ง เจ้าซ้อมวิ่งไป ไปจับไป ซ้อมวิ่งซ้อมวิ่ง เออเออเออรู้สึกดีเลย เนี่ย โอ้ไปจับไปซ้อมวิ่งซ้อมวิ่ง ซ้อมวิ่ง โอ้ย ไปจบไปจบ นี่นะ นี่นะครับความสูงนะครับประมาณนี้นะครับ เออ เครียดแล้วเครียดแล้ว เครียดแล้วเหมือนตอนนี้เครียดแล้ว เออ เบิ่งเด็กหน่อยเครียดครับเบิ่งเด็กหน่อยเครียดครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ <laughs> กดแล้วกดแล้วสวัสดีครับผมโอ้เด็กน้อยโกรธเด็กน้อยโกรธ ดูครับแม่เด็กน้อยโกรธครับ เอ้ยเอ้ย จมเป็นพร้อมเด้ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> บ๊ายบายครับ